สำหรับกิจกรรมการลงชุมชนณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองรีอําเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกในวันที่1 1กุมภาพันธ์2,557มีกิจกรรมดังต่อไปนี้กิจกรรมที่1การคัดกรองสุขภาพผู้ป่วยโรคเบาหวานได้แก่การวัดความดันการตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดการตรวจระดับไขมันทั้งส่วนบนและส่วนล่าง รวมถึงการให้สุขศึกษากับผู้ป่วยโรคเบาหวานกิจกรรมที่ 2, กิจกรรมให้ความรู้โดยในกิจกรรมจะมีการให้ความรู้ในเรื่องการคุมกำเนิดในรูปแบบต่างๆซึ่งกลุ่มของเราได้รับมอบหมายในการให้ความรู้เรื่องการคุมกำเนิดด้วยถุงยางอนามัยเพศชายและเพศหญิง สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรานะคะก็มากันที่รพอพสตบ้านหนองลีนะคะวันนี้พวกเราก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับการกำเนิดโดยวิธีการใช้ถุงยางอนามัยค่ะทั้งของเพศชายและเพศหญิงเลยนะคะและแบบ้วก็ต้องรู้ถว่าถุงยางอ,าายอยางนามัยเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะคะถุยางอนามัยนะคะนอกจากจะช่วยป้องกัน การตั้งคันด้วยนะแล้วนะคะก็ยังสามารถป้งองก,กอันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้อีกด้วยะค,ะยะคะ่ะถุงยางอนามัยโดยกระบวนการป้องกันนี้น,นะคะก็คือเป็นช่ออวยปิดขาน,นะคะตัวเชื้ออสุจิไม่ให้ให่านเข้าชอ่องคลอดค่ะโดยที่ตรงปลายของถุงยางอนามัยนีนะคะจะเป็นที่อาจจะมีกระป๋อเล็กๆนะคะไว้กับเด็บน้ำเชื้ออสุจิะคะ่ะซึ่งจะทำให้นะักเชื้ออสุจิเนะี่ยไม่สามารถเข้าไปผส คข,ของผู้หญิงได้จึงไม่ทําให้เกิดการกติดสนิทและก็ไม่ทําให้เกิดการตั้งครรภ์ค่ะค่ะข้อดีข้อเสียของการใช้ถุงยางอนามัยนะคะทั้งเพศชายและเพศหญิงนะคะข้อดีนะคะของการใช้ถุงยางอนามัยก็คือปลอดภัยนะคะ,ค,ออะ,ค,ะคือสามารถป้องกันการมีุตรได้นะคะแล้วก็ปลอดภัยจากการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะส่วนข้อเสียนะคะก็คืออาจจะทําให้เกิดขัดจังหวะในการมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะ แล้วก็อาจจะทําให้เกิดการระลายเพลองของยางได้นะคะซึ่งในการใช้ถุงยางอนมามัยเนี่ยของเพศชายจะเป็นที่นิยมมากกว่าเพศหญิงนะคะเพราะว่ามีราคาถูกกว่าของ,งยางอนมามัยของเพศหญิงคสั่งแล้วก็หาซื้อได้ง่ายกว่าเพรสะดวกกว่าด้วยค่ะสำหรับการแนะนําการใช้ถุงยางอนามัยเพศชายและเพศหญิงก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ หลังจากการทำกิจกรรมที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองรีเสร็จสิ้นแล้วยังมีอีกสองกิจกรรมที่จัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านหนองรีอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกโดยกิจกรรมมีการแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ 1. ฐานตรวจสุขภาพ การให้ความรู้เรื่องโรคติดต่อซึ่งการให้ความรู้เรื่องโรคติดต่อแบ่งออกเป็นเจฐานดังนี้1โรคไข้หวัดใหญ่2โรคอุจจาระร่วง3โรคปอดบวม4โรคมือเท้าปาก5โรคไข้เลือดออก6โรคคางทุมและ7โรคอิสุกอิใสซึ่งหลังจากการให้ความรู้เรื่องโรคอุจจาระร่วงสรุปผลได้ว่า กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องโรคอุจจาระร่วงเกิดความตระหนักในเรื่องการป้องกันตนเองไม่ให้เกิดโรคอุจจาระร่วงและมีทักษะการปฏิบัติตนในเรื่องการป้องกันและดูแลตนเองเมื่อเกิดโรคอุจจาระร่วงซึ่งกลุ่มเป้าหมายได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยมีการซักถามในข้อสงสัยต่างๆและร่วมเล่นกิจกรรมเป็นอย่างดีทําให้โครงการบรรลุวัตถุประสงค์ไปได้ด้วยดี ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่โรงเรียนบ้านหนองนีนะคะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาให้ศึกษาครูสุขศึกษานน้ะคะ<ม>เกี่ยวกับเรื่องเรื่องอุจจาระล้วนค่ะแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างเอ่ยก็วันนี้เราก กินก็จะเป็นมวกปลาที่ไม่สุกหอยหน่ะก็คือหอยก็ไม่สุกนะถ้ากินแบบพวกอาหารสุกๆดิบๆอย่างปลา้ายอย่างหอยดองอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะท้องเสียได้และอีกอย่างนึงคือน้องออส่วนใหญ่แล้วที่เข้าห้องน้ำเราไม่ชอบล้างม,มือหลังจากห้องน้ำเสร็จแล้วก็รีบรีบรีบออกมาเลยก็คือเชื้อโรคก็จะติดเราออกมาจากในห้องน้ำด้วยเสร็จแล้วอย่างเงี้ยก่อนอ,อ่ก่อนลงอันนี้เป็น าการป้องกันเมื่อกี้สามงานยกมือแล้วอ่านในเพื่อนความหมายเดียวกันป้องกันมีอะไรบ้างค่ะกินร้อนชะกานล้างมือของน้องค่ะถ่ายร่งรวงซึมค่ะแล้วก็ของน้องเมื่อกี้ก็อย่างที่บอกเนาะสาเหตุสาเหตุการป้องกันน้องก็ I'm